Locating the next hard point. Get ready.
โยสวัสดีครับผมและตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Heligase Channel และนี่คือเกม Call of Duty Modern Warfare 2 ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกันในแผนที่ใหม่นะครับซึ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยใน Season ที่ 5 นี้ นั่นก็คือไตด่านที่จำลองสมรภูมิรบในตะวันออกกลางได้อย่างเป๊ะๆเหมือนที่เราได้เห็นหนังสงครามเลย อยากรู้สิว่าด่านเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรู้กันดีกว่า บอกกันเลยนะครับว่าด่านเนี่ยถ้าใครจะหยิบ sniper มาใช้ผมแนะนำเลยเอามาใช้ได้อย่างเต็มที่ จะเอามาเล่นได้เกือบทั้งเวลาทั้งแมตช์เลยก็ได้เพราะว่า มีจุดให้เราซ่อนให้เราหลบให้เราเล็งให้เราซุ่มเยอะเยอะมากแทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นปืนอื่นเลยรอศัตรูดักเข้ามารอศัตรูเดินผ่านกลางถนนมารอสอยได้แต่เต็มที่บอกเลยผมโดนไปหลายดอกและศัตรูก็โดนผมไปหลายผลแล้วเหมือนกัน แล้วซึ่งด่านนี้นะครับก็เคยปรากฏในเนื้อเรื่องของเกม Call of Duty ทั้งสองภาคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty Modern Warfare กับ Call of Duty Modern Warfare ภาค 2 ในปี 2009 ถ้าใครที่เคยเล่นแบบภาคเก่าๆมาทั้งสองภาคนี้แล้วอะคุ้นเคยกันอย่างดีเลย ซึ่งผมก็เคยเล่นมาแล้ว แต่สำหรับ Modern Warfare ภาค 2 นะ สำหรับอีกภาคแรกผมไม่ได้เล่นภาคนั้น ในส่วนของ loadout นะครับผมจะใช้หลักๆประมาณนี้เลยนะทุกคนเซตแรกเซต2เซต3เซต4 5อาจจะหยิบมาบ้างหรือไม่มาบ้างนะแล้วก็เซต6มาดูกันว่าตาแรกเราจะอยู่หรือจะไป อ๋อเซตไหนมันเลยเอ่ย นี่เดี๋ยวผมเอาเซตนี้มาเลย กหมดที่เราต้องยึดฐาน
Point.
ตามเวลา ไป
Capture and hold the target area. Target area confirmed.
ทางซ้ายมือต้องมีศัตรูอยู่แน่ๆออกมาไหมออกมาไหม
Get to the hard point.
นั่นไง ไม่สนแล้วไปก่อนแล้วกัน
We've taken the lead.
ปิดตู มาเลยมาเลยมา อุ้ยยาวๆ20 วิ30 วิ จุดต่อไปอยู่ใกล้ๆตรงเราอยู่เลย
Capture the hard point.
ไปละ
Fartan.
เฮ้ยจากไหนวะ โอ้โหมาเล่งจากมาเล่งชาวบ้านเลย เช็ดจากไหนวะ
Hostile UAV in the area.
โอ้โห
Enemy personnel at the hard point.
เฮ้ย ได้ ไป มีมาไหมแถวนี้ โอ้โหยิงไม่โดน โดนไหมผมว่าโดนนะเมื่อกี้ ไหนดูก่อนดิ
Hard point relocating. Stand by.
มันโดน แต่มันไม่จุก อ๋อมาอยู่แล้วโอเค ตรงแถวนี้เคลียร์ เป็นที่แล้วเหรอ อ๋อเฮ้ย
Ammo here. Covering your six.
ออกแบบครึ่งๆกลางโดนอย่างนี้ประจำเลย โอ้โหเพื่อนเราโดน
Our counter UAV.
คาร์บอมไปแล้ว ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมอันนี้แห้ง
Locating the next hard point. Get ready.
เอ้ยโฮมแลนเดอร์ ข้างหลังเหรอ เฮ้ยเกิดอย่างนี้ก็เกิน ไป
Target area updated.
เกิดอย่างนี้ก็เกินไป
Move to the hard point.
Enemies close. I'm on your
เก็บตัวหนึ่งได้ไม่เป็นไรไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน
Hard point compromised.
ไปโอ๊ยตรงนี้เกิดโอเคทางนี้เลย ไม่มีใคร
Point relocating. Stand by.
เออเฮ้ย
Bad guys.
เออ
Taking effective fire.
เออใกล้ๆก่อน
Still standing.
เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน
Locating the next hard point. Get ready.
เออ เยี่ยมโอเค อยู่ตรงแถวเราเลย
UAV is on station. UAV standing by.
เพื่อแถวนี้นะจ๊ะหนู
On your six.
โอ้โทษทีเพื่อนโอ้โหโทษทีเพื่อน
Ammo here.
Got a field upgrade active here.
เอ้ยกระสุนเต็มที่ตอนนี้พร้อมลุยพร้อมลุย
Friendly Overwatch Helo in the area.
โอ้แล้ว มาอยู่กันตรงนี้กันหมดเลย UAV ต้องช่วยงานแล้วแหละตอนนี้ UAV มาทง
Copy. UAV is on station. Recon online.
อ่าฮะ เรียบร้อย อ๋อ โอเคชิดชิดชิดโดนแน่
Mission complete.
ฮ่าฮ่า
Solid work.
โคตร easy ตานี้ เพื่อนดีด้วยแหละ โอ้เฮ้ยเราก็โหนำเหมือนกันนะเนี่ย โอเค hardpoint เหมือนเดิมอีกแล้ว เอาเส้นไหนไปเลยดีเอ่ย เฮ้ยแต่ว่าผมงั้นผมเอาเซตนี้เป็นหลักนะเพราะว่าได้อัพด้วยปืนด้วย
Point.
ไปดีครับ
Secure the target area to win.
ก็ตรงแถวที่ชอบด้วยนะแถวนี้
Target area confirmed. Get to the hard point.
มีใครมาแถวนี้ไหมเอ่ย โอ้โหเพื่อนเราโดนเก็บแล้วว่า เพื่อน แปลว่าไม่มีใครมาวะ ใครนอนแถวนี้ ใครนอนแถวนี้ อยู่ดีไม่ชอบเฮ้ย โอ้โหใครปาแฟดวะ โอ้โหเมื่อกี้สวยแล้วทุกคนเห็นไหมจะเก็บหมดแล้ว triple kill จะโดนแฟด ดักเกิดไป โอ้โหอยู่อย่างเยอะ เยอะจัด จะเวลา marksman เลย ตอกแตกตอกแตก เออเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะมันเกิดอยู่ตรงนู้น ไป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  ออกกระจก เฮ้ยตอนนี้เรานำอยู่เยอะ เยอะก็เยอะอยู่นะ มาเลยพาเลยมาเพื่อนมา โทษที เอ้ย โอเคจุดต่อไปรีอยู่ทางไหนทางนั้นเหรอ โอ้ยตู้เปิดยูวีว่ะเฮ้ยชิปผู้ผมเหรอทางนี้มีใครไหมเอ่ยโอเคลงว่ะ ไม่ดูไม่ดู ไม่ดูใครศัตรูเลย เอ้ยง่ายเลยตรงนี้ เดี๋ยวรอก่อนตรงนี้ทางนี้นะ เออเฮ้ยเพื่อนไม่ดูเลยแล้วเราก็ไม่ดูด้วยนะ โอ้โหเพื่อนมันไปก่อนอะ เอ้ยเล็งอะไรแถวนี้ เฮ้ยเอ้ายังอยู่อีกเหรอ เอ โอ้โหไม่ตายโดนขาว่ะ เหงาจัด ไม่เหงาแล้วเมื่อกี้ ไม่เหงาแล้ว โอ้ยโป้งเดียวกับบ้านเก่าว่ะเฮ้ยศัตรูมาตรงใหม่แล้วว่ะแต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้ทีมเรานำโคตรเยอะ เออ อ่ะรู้แล้วกัน เอาไปตายอีกแล้วเอ้ย sniper เดี๋ยวนะ air strike เหรอ เอ้ยดี รอดมาได้ ดีมากเพื่อนเปิดก่อน โอ้โหชุกข้างบน เล็งสบายนะพี่
Hard point relocated. Secure the
โอเค reload โอ้โห cluster mine โอ้โหโคตรเกลียดเลย cluster mine สุดแล้ว นี่ตรงนี้จุดที่แบบน่าเล่นสุดแล้วโอ้โห เฮ้ย เอ้ย ยังไม่ทันฆ่าเลย มันเห็นได้ไงวะ เฮ้ยโอ้โหตอนนี้มันเริ่มนำแล้วตอนนี้มันก็ใกล้นำแล้ว ไม่ใกล้ดิโอ้แต่ได้อยู่ได้อยู่ มีไหมเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนออก ไม่งั้นเดี๋ยวซวย เฮ้ยไปเล็งช่วยเพื่อนดีกว่า ศัตรูมาไหมเชียร์แถวนี้ โอ้จะขากเหรอ เฮ้ย
Changing max!
ก็มันดีจริงเว้ย อ่าฮะกลับบ้านเก่าอีกตัวนึงครับดีอยู่วีเปิดไปเลย นี่บอกแล้วข้ามถนนมาไม่ดูนะไป ยูวีทำงานต่อ
Requesting recon at my location.
เฮ้ย
Changing.
ไม่มีเอ้ยไม่เห็นว่ะ อ้ายต้องโดนแล้วแหละโหเอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วเล่นอย่างนี้คุ้มแล้วย่า ชนะอุ้ยตาย บอกแล้วหยิบ Marksman หรือ sniper มาเล่นน่ะสนุกในวันนี้เราชนะไป2ตารวดแล้วมาดูกันว่าเราจะชนะ3ตารวดอย่างสวยงามหรือ จะแพ้อีกตาหนึ่งก่อนจบคลิปนี้ถ้าอยากจะเล่นพวก sniper เอานี่เลยแบบหาที่มั่นหรือยึดตามพวกฐานต่างๆไว้อะแล้วเล็งยิงอะมันจะลดแรงถีบมาได้เยอะเลย เอ้ยช่วยได้เยอะจริงเปลี่ยนกันมากเป็นโหมด kill confirm อันนี้ดีกว่าคลิปนี้ขอถือว่าเซตเนี่ยเป็นคลิปหลักเลย kill confirm มันต้องมาตรงนี้มั่งแล้วแหละ ว่าไหมจ๊ะมาไหมเนี่ย เอ้ย
Got one!
เพื่อนต้องเก็บไว้
I'm reloading!
เยี่ยมมากเพื่อน
Throwing a stun grenade!
เอ้ยไม่มีใครเว้ยตุ๊ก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 ไม่มีใคร เอ้ย ไหนดู ผูกกระจกทำให้มองไม่เห็น แหม อุตส่าห์เคลียร์กระจกให้นะ
Grenade!
เออเฮ้ยแม่งมี2ตัว เอ้ยโดนตัดฉาก เฮ้ยคนเดิมไหม เรโน่เฮ้ยเหมือนเราเคยเจอมาหลายรอบเลยเนี่ย เออ กลับบ้านเก่าบ้าง แลกๆกันไป
Reloading.
โอ้โห มันนำแล้วมันนำแล้วไม่เป็นไรมันยังแค่ เออเฮ้ย เออเฮ้ย โอ้เจอแล้วโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ไปฝั่งก่อนไปฝั่งก่อน โอ้โหไปไม่ทันวะ แล้วเลือดเราก็คือฮิวยังไม่สุดเลย
Using drill charge!
เอ้ยได้คนละคนว่ะ หัก มันต้องออกมา เออเฮ้ยออกมานั่นอะไรเอาไงดีมีต้องมีคนไปเก็บบ้างเพื่อนไปเก็บหน่อย
Incoming frag!
โอ้โหไอเลก็เหรอ โอ้โห มันหนีไปแล้ว โอ้โห ปีดปีดได้ยินเสียงโดนแล้วจะหลบก็ไม่ทันเออ เอ้ยมันลงมาข้างล่างว่ะโอ้ยไม่ทันไม่ทัน โอเคตรงนี้โล่ง
Throwing a stun grenade!
ไปรวมใครพาไปก่อน
Stun grenade!
อือหือ มีเข้ามาไหม ไม่มีใครมาสักคนเลย
Sniper's down!
เอเล เอ้ย โดดเข้ามาเองนะ เฮ้ยเลโหมันยิงลูกดอก เฮ้ย เช็ดตั้งไหนวะ โอ้โหตอนนี้โดนยำเละยำเละ บอกคำเดียวเละเลย ชิต โอ้โหมันหยามมันมาต่อยวะหน้าปืนไม่ว่านะ มันมาต่อย โอ้โหไม่น่ารอดว่ะ
I'm with you.
เอ้ย เฮ้ย
C'est quoi ce bordel?
เออเฮ้ย
Guillotine.
อู้ มันต้องตัดใจงี้สิ
Taking effect!
อ้ายแพ้ น่าเสียดายน่าเสียดาย โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างกับการ Strike ทุกคนชอบไหมเอ่ยสำหรับผมนะตั้งแต่แบบอัปเดตมาใหม่เลยผมชอบมากเลยหยิบเอา sniper ที่ผมไม่เคยเล่นกับ marksman ที่ไม่เคยจับมาก่อนนะเอามาเล่นเอามาปั๊มเวลด่านเนี่ยโอ้โห ปั๊มเวลไปเกือบหลายปืนแล้วนะตอนนี้คือจะเวลตายกันหมดแล้วนี่เลยผมขอยกให้ด่านเนี่ยเป็นหนึ่งด่านที่น่าเล่นสำหรับปืน marksman หรือ sniper แต่เสียดายคือบางจุดมันผมเห็นศัตรูไม่ทันจริงอย่างคือแบบเราต้องไปดักก่อนหรือแบบต้องเปลี่ยนจุดบ่อยๆไม่งั้นศัตรูมันจะรู้ว่าตรงเนี้ยเราอยู่เนาะถ้าทุกคนชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมรออ่านอยู่นะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับ Heligase ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์เหมือนเดิมเลยนะถ้าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า